สวัสดีค่ะ Bon Garden Channel ก็มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปการปลูกผักกาดหอมนะคะ จะปลูกช่วงเวลาค่ำๆนะคะ จากผักต้นกล้าที่เราเตรียมไว้แล้วก็มาลงแปลงผักนะคะ ปลูกได้ประมาณ3แปลงนะคะ ระยะเวลาต้นกล้าก็ประมาณ1เดือนนะคะ แล้วก็ลงแปลงได้เลยค่ะ ทำแปลงผักค่ะ ตะไคร้กำลังโต สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาปลูกผักกันค่ะ Bon Garden Channel เราปลูกเวลากลางคืนนะคะ เพราะว่าผักกาดหอม หรือว่าผักสลัด จะเป็นผักที่มีความบอบบางมากเลย แล้วก็ตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปลงดินค่ะ ปลูกลงดินเลยค่ะ ไม่ต้องห่างกันเยอะนะคะ เพราะว่า ผักจะได้อวบๆ แบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอไปปลูกผักให้ เสร็จก่อน มีทั้งหมด10แปลงเลยค่ะ นี่ต้นกล้าเราปลูกไว้ได้ประมาณเดือนหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็มาลงแปลงแบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ Bon Garden Channel ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้นะคะ ขอทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ ต่อจากคลิปวันที่เราปลูกผักนะคะ ปลูกไปเมื่อคืนแล้วเรามารีวิวผักเราตอนเช้าค่ะ ก็จะสดชื่น เพราะว่าไม่เหี่ยวแสงแดดนะคะ พอช่วงตอนเช้ามาเราก็ต้องรีบรดเลย ก็จะได้ต่อเนื่อง ผักของเราก็จะได้สวยโตเร็ว ที่ลงแปลงก็มีผักบรอกโคลีแล้วก็ผักกาดขาว โอ้ผักกาดหอมสิเนาะผักกาดหอม หรือว่าทางบ้านเรียกผักสลัดนะคะ ก็ต้นกล้าเราปลูกได้แค่นี้นะคะ ที่เตรียมต้นกล้าไว้ ส่วนแปลงที่เหลือน่าจะได้ลงผักชี ต้นกล้าผักชียังเหลือเยอะอยู่เราจะมาแบ่ง ขยายเพื่อจะให้ต้นเขา โต ถ้าเราปลูกในแปลงเลยหว่านเมล็ดเลยแบบนั้นก็ทานได้เลยก็ได้ แต่ว่าต้นเขาจะเล็กมันจะไม่ได้น้ำหนักเวลาเราขายนะคะ ถ้าอยากให้ผักเราได้น้ำหนัก เวลาขายเราก็ต้องเอามาลงแปลงแบบนี้ แถวบ้านเรียกบงผักนะคะบงผัก บ้านสวนไอดินกลิ่นฟางแอดมินของบ้านสวนก็คือ ถ้าเป็นใน YouTube ก็จะเป็น Bon Garden Channel นะคะ แต่ถ้าในเพจก็จะเป็นบ้านสวนไอดินกลิ่นฟางนะคะ ขอขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตาม และกดไลค์กด Subscribe ให้นะคะ ก็จะเป็นไม่ใช่มืออาชีพนะคะ แต่ว่าชอบปลูกผัก ทำเกษตรเนี่ยเลือกที่จะมาทำเกษตร แล้วก็ ทำอะไรไปมั่งก็แล้วก็มีถามคุณพ่อคุณแม่ที่เคยทำมาก่อน แล้วก็เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ แล้วก็มาทดลองปลูกนะคะ ก็คือประมาณว่าไม่ใช่มืออาชีพ แต่ว่าเราทำเป็น ทำคลิปลง YouTube เพื่อที่จะ เสนอแนวทางว่า เราทำแบบนี้แล้วเราได้ผลแบบนี้สำเร็จหรือไม่สำเร็จอะไร แล้วก็จะมี อัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ คือยังไม่ได้ใช่ว่าเป็นต้นแบบที่ถูกต้อง จะเป็นแค่แบบว่า เป็นสตอรี่ของบ้านสวนเองอะไรประมาณนี้ ได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะทำแบบนี้ และจะได้ผลสำเร็จกันทุกท่านอะไรเงี้ย ก็คือที่บ้านสวนจะเน้นเป็นเกษตรปลอดภัย ก็ใช้ปุ๋ยคอก แต่ยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ เพราะว่าถ้าเกษตรอินทรีย์เขาจะไม่ใช้พวกปุ๋ยเคมีพวกอะไรพวกนี้ แต่ที่บ้านสวนก็จะมีใช้บำรุงรากเขาอะไรเพื่อให้ต้นไม้เติบโตเต็มที่และมีผลผลิต ก็จะมีที่เพิ่มเติมมาจากปุ๋ยคอก หรือว่าปุ๋ยหมัก ดินที่เราหมักผสมปุ๋ยคอกใบไม้ไว้อะไรเงี้ย ก็จะมีเพิ่มมาคือปุ๋ยเคมี ที่ใช้อยู่ก็ใช้สูตร 16 16 16 สำหรับบำรุงรากบำรุงต้นแล้วก็เร่งให้ออกดอกออกผลอะไรประมาณนี้ใช้สูตรเดียวนี้เลยค่ะ ผักทุกอย่าง คือเรามาลงแปลงอย่างนี้สักพัก 3-4-5 วัน เราก็พรวนดิน แล้วก็ใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 16 16 16 แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก อีกสักพักหนึ่งใส่อีกระยะ2 เมื่อเขาเติบโตได้อีกสักระยะหนึ่งสักเดือน เขาใกล้จะออกดอกออกผล แล้วก็เติมปุ๋ยอันเดิมสูตรเดิม แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกอีก ทางบ้านสวนจะปลูกประมาณนี้แค่นี้นะคะ แล้วก็ดูแลในเรื่องของการให้น้ำเพียงพอ โดยเฉพาะปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยคอก แต่ว่านี่เป็นเริ่มลงแปลง ปุ๋ยคอกยังไม่เต็มพื้นที่ ถ้าเขาได้ปุ๋ยคอกแบบเต็มที่พื้นที่นะ พื้นหน้าดินเราเป็นสีดำหมดอะไรเงี้ย ผักเราก็โตก็งามแล้ว ที่เหลือก็คือให้น้ำแค่นั้นนะคะ ส่วนเรื่องแมลงรบกวนอะไรเงี้ย จะอาศัยแบบว่าเราปลูกเยอะก็ปล่อยให้เขากินไปกินจนเขากินไม่ทันอะไรเงี้ยเขาก็หายไปเองของเขานะคะ หรือว่าเราใช้มือขยี้ขยี้จับเขาที่เขามาเกาะตามยอดอะไรเงี้ย จะใช้อย่างนี้จริงๆค่ะ เพราะว่าที่บ้านก็มีทั้งคนแก่คนผู้ป่วยอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ปลูกทานเองแล้วที่เหลือเราก็แบ่งขายนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็มีผู้ป่วยเบาหวานแล้วก็คนแก่คนชราเงี้ยเราก็ต้องผลิตอาหารที่ปลอดภัยให้ทานอยู่แล้ว คือเราทานเองของเราอยู่แล้ว มั่นใจว่าผักในสวนของเราต้องปลอดภัยอยู่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ Bon Garden Channel ก็มารีวิวต้นพริกที่ลงดินไว้ ก็ทำเหมือนกันกับลงผักกาดหอมนะคะ คือถอนต้นกล้ามาแล้วก็ลงในช่วงค่ำๆเวลาเย็นๆนะคะ เขาก็จะตั้งตัวได้เร็วไงอีกสักพักหนึ่งก็เริ่มพรวนดินใส่ปุ๋ยเคมี แล้วก็ปุ๋ยคอกให้เต็มพื้นที่ จากนั้นก็คอยรดน้ำพรวนดินรอให้ชมผลผลิตต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้า แล้วก็จะมีโครงการลงตะไคร้ตามแนว เพื่อป้องกันดินพังทลายนะคะ ก็ตะไคร้ก็สั่งมาแล้ว แล้วก็แช่น้ำให้เขาเกิดรากก่อน แล้วค่อยลงดินนะคะ ตะไคร้ปลูกไม่ยากค่ะ เกิดง่าย ขอแค่ว่ารดน้ำดูแลเขาไปเรื่อยๆนะคะ ก็ที่บ้านสวนก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ แค่จะลงแค่ตะไคร้ข่าอะไรไว้ก่อน เพราะว่างบประมาณค่อนข้างมีจำกัดนะคะ อันไหนที่พอทำไปได้ก็ทำไปก่อนนะคะพอค่อยมีงบแล้วค่อยขยับขยาย ส่วนรายได้ ก็ปลูกผักสวนครัว ขายตามตลาดในชุมชน พื้นที่ตรงนี้ช่วงหน้าแล้ง ถ้าเรามีงบประมาณใส่สแลนบังแดดสักหน่อยนึง ผลผลิตเราก็จะงาม แต่ว่าที่บ้านสวนน่าจะยังไม่มีงบตรงนั้น ก็น่าจะลงปลูกแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าตามร่องน้ำให้เขาชุ่มชื้น คือให้ชุ่มฉ่ำน้ำก็เพียงพอไม่ถึงขั้นต้องว่าให้ร่มเงาเขา ก็จะปลูกผักสวนครัวเหมือนเดิมในช่วงหน้าแล้งลงให้หมดตรงพื้นที่นี้หมดเลยนะคะ ก็มีผักกาดหอม ผักขึ้นช่าย ผักชี ประมาณนี้นะคะ 3-4 อย่างที่ว่าแมลงเขาไม่รบกวนนะคะ ปลูกไปเลยค่ะ ไม่แมลงไม่กินพวกนี้เลย <laughs> ก็จะมีปัญหาพวกรากเน่าแต่ว่าอันนี้เราจะไม่มีตรงนี้เพราะว่าดินเรายังเป็นใหม่ ดินไม่เคยปลูกอะไรมา 4-5 ปีแล้วเมื่อก่อนคุณแม่ทำนาข้าว แล้วก็ทิ้งการทำนาไป 4-5 ปี คือดินเราใหม่สะอาดมากเลย พวกเชื้อราอะไรงั้นอาจจะปลอดนะคะ ก็เลยมั่นใจไม่ได้ยกระดับแปลงผักอะไรให้มากมาย เพราะว่าเรามั่นใจในว่าดินของเราเป็นดินที่ดีอยู่ เรายังไม่ถึงขั้นต้องแก้ปัญหาในส่วนนั้น แต่ว่าก็เป็นขั้นตอนการทดลองปลูกเหมือนกัน อาการเขาจะเป็นยังไง เขาจะเติบโตให้ผลผลิตไหม ทางบ้านสวน ทาง Bon Garden Channel ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับเช้านี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ